กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงค่ะวันนี้แกจุกาจุการูในช่องจุกา Sugar Free วันนี้เรากลับมาพบกันในเกมสาวถ้ำ ขออนุญาตพกมา ห้าพันสามร้อย กับอีกสิบนะจ๊ะเกมนี้ซื้อ feature ได้ด้วยนะทุกคนเป็นที่รู้ดีอยู่แล้วนะดูตารางการจ่ายแบบคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะคะ เกมนี้อ่า scatter ต้องลงสี่ตัวนะจ๊ะถึงจะหมุนฟรีได้ซื้อ feature ได้ด้วยโอเค พอแล้วก็ไปเลยนะจ๊ะขออนุญาตเริ่มต้นไม้สิบสักสิบหมุนอ่ะขอสามสิบเลยแล้วกัน ขออนุญาตนะวันนี้ขอไหลๆยาวๆปังๆให้แอดสักครั้งได้ไหม โอ้โห scatter ลงไหม ต้องลงแล้วไหมโอ้โห อ้าว scatter ลงแล้วสาวน้ำแตกนอกแตกในหรือเปล่าวันนี้ โอ้โห scatter ห้าตัว ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาห้าตัว โอ้ไม้สิบ ว่าแล้วก็ไปจ้าเริ่มเลย สิบสองหมุนนะ ขออนุญาตสวดมนต์ภาวนาให้น้องไม่เกลือนะจ๊ะ ห้าพันกว่าของเอส ขอให้ได้กลับมาเป็นหมื่นเท่า ตอนนี้เราต้องเล่นของแล้วนะ โอ้โหรู้สึกว่าวรัว ว่าวรัวไปสิบแล้วเหลือสองหมุนสุดท้าย โอ้โหเป็นไปได้แล้วเป็นไปแล้ว สิบสองหมุนไม่ได้เลยโอ้โหเข้ามาทำไมครับผมโอ้โห สาวทำเริ่มต้นมาก็เกลือซะแล้วเหรอ scatter จะลงอีกไหม ถ้าลงแล้วไม่จ่ายอ่ะไม่ต้องลงนะ อืม บอกไม่ต้องลงนางก็ลงมาให้เรานะ โอ้โหว่าวรัวไปเหลือสามหมุน ไอ้ยาโอ้โหหมุนฟรีไม่แตกนอกไม่แตกในโอ้โห วันนี้วันอะไรของแอชชูก้านี้ โอ้ยปรับเบรกขึ้นเลยแล้วกันนะไม่รอแล้ว โอ้ไวมากไวมากดูแทบไม่ทันเลย เคแล้วต่ออู้ไม่ต่อ ขออนุญาตปรับขึ้นไม้สี่สิบความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อืมรัวเป็นอะไรแต่ไม่มีอะไรแตก อืม สวยได้มาสองร้อยสี่สิบเอ้าดอกนี้พันหกเอ้าคูณห้าแล้ว คูณต่อได้ไหมเอ้าคูณหกแล้วโอ้โหไม่มีแตกต่อ สาวถ้ำจ๋า โอ้ super mega ด้วยนะดอกนี้โอ้ สี่พันห้าสิบแปดเอาเอาเอา เกมนี้ถ้าซื้อฟีเจอร์เท่าไหร่ ไม้อือหือแต่น้องแตกในยากอ่ะโอ้โหขออนุญาตปั่นเองแล้วกัน น้องไม่ยอมแตกในให้แอดอ่ะ อือหือสวย คูณห้าแล้วคูณหกต่อนั่นแหละโอ้โหน้องเขียว ขอเคแถวหนึ่ง ไม่เคแถวหนึ่งอีกที โอ้โหไม่มา ไม่มาแต่ไหลๆโอเคนะอย่างเงี้ยเป็นตาลุ้นนะทุกคน อ้าวดอกนี้หกพันหนึ่งสี่สิบสองเอาลังคงไหลๆขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันนะจ๊ะ ตามขึ้นไม้ร้อยเลยนะ น้องไหลๆแล้วขออนุญาตปังๆนะ แอดไม่ซื้อฟีเจอร์เพราะว่ากลัวน้องเกลือนะรู้สึกว่าไม่แตกในเท่าที่ควรขอแตกนอกแล้วกัน อี คูณสี่เท่านั้นโอ้โหไม่ต่อ เอแถวสอง โอ้โหสวย โอ้ไม้ร้อยไหลไปอย่างสุดซึ้งเลยเร็วอ่ะ อนุญาตไม้สองร้อยนะ สิบหมุนนะจ๊ะจะทำเพื่อความบันเทิงขอย้ำอีกครั้ง อ้าวอันนี้น้องเข้าเองนะรอบนี้จะแตกไหม นี่สวยงาม โอ้สวยสิบสิบโอ้โหไม่มายังไงก็ได้รางวัลก้อนโตละ ชัวชัวแน่นอน เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบยังคงไหลต่อเหลือหกหมุน โอ้ยคูณสิบคูณสิบสองครับผม โอ้โห โอ้สวยจ้า โอ้โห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 ยังคงไหลต่อนะโอ้ใครบอกว่าน้องไม่แตกในแตกในอยู่นะ ตรงนี้ห้าพันหกเลย เอาละเรามีทุนแล้วเรามีทุนแล้วนะคะยังคงไหลอย่างต่อเนื่องเหลืออีกสองหมุนคูณสิบแปดไปแล้วนะตอนนี้คูณยี่สิบแล้ว อืมมีโอกาสไหมขอคูณยี่สิบหมุนสุดท้าย อีหยาหมดแล้วนะ รับทรัพย์มาเต็มเต็มนะดอกนี้สองหมื่นห้าโอเคไปต่อ ในเมื่อน้องไหลแอดขอเพิ่มเบ็ดอีกสักที เดิมพันสูงสุดแล้วนะ max bet เลยนะ max bet เลยนะ อืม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 โอ้ดอกนี้สวยเต็มกระดาน โอ้สวยจ้า นั่นแหละขอต่อได้ไหมอุ้ยสวยงาม ดอกนี้คูณห้าแล้วนะ โอ้โหโอ้โหไหลไหลอย่างต่อเนื่องโอ้โหสาวทามใครบอกว่าเกลือ งานนี้ แอดแก้ตัวเลย เคแถวสองโอ้โหเคสวยโอ้โหดอกเดียวดอกเดียว ดอกเดียวปังเลย โอ้โหเลิศเลิศมากเลิศมากโอ้โหปรบมือรัวๆเลยนะดอกนี้ โอ้โหรับมาสองหมื่นห้าร้อยโอ้โหใครว่าน้องเกลือแอดแก้ตัวให้เลยนะอุ้ยสาวทำน่ารักที่สุดนะวันนี้ โอ้ดอกนี้ max bet นะคะ max bet สูงสุดแล้วนะไม้สี่ร้อยเลยนะจ๊ะใครว่าสาวทำน้องเกลือไม่เกลือนะจ๊ะแอดแก้ตัวให้เลยนะ ไหนลองหมุนเองก่อนนะ โอ้โหโอ้โหดอกตะกี้โอ้โห เจ็ดพันสาม ไหลต่อไหลต่อไปไหลต่อไปโอ้โหมาไกลเลยมาไกลเลยนะตัวนี้ ต้องมีสติโอ้โหเปิดเทอร์โบชีวิตติดเทอร์โบ ชีวิตติดเทอร์โบก็จะปังปังปังสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ โอ้โหไหลยาวห้าพันสี่หกสิบ คูณสี่คูณห้า คูณหกอีกสักดอกโอ้เคแถวหนึ่ง นั่นแหละโอ้โหสวยงาม โอ้ดอกนี้สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบโอ้โอ้เอาโอ้แอดนึกว่าหนึ่งถึงหนึ่งถึงแสนแล้วยังไม่ถึงอ่ะ อุ้ยต้องได้แล้วป่ะ ต้องได้แล้วป่ะดอกนี้ขอขอได้ถอนแสนสักครั้งในชีวิตได้ไหม โอ้โอ้โหโอ้โหมันกินทุนเราไปแล้วยังไงเนี่ย น้องน้องน้อง น้องขอหน่อยนะ โอ้สาวท่ามสาวท่ามจ๋าสาวท่ามจ๋าแอดขอสักถอนถอนแสนสักครั้งในชีวิต โอ้โหดอกนี้ต้องได้ไหมโอ้ยังไม่ได้อีก โอ้ยขาดอีก ขาดอีกเก้าพัน โอ้ขาดหมื่นแล้ว โอ้โหโอ้โหสาวถ้ำสาวถ้ำสาวถ้ำโอ้โหดอกนี้เก้าเก้าร้อยหกสิบ โอ้โหสวย ไหลลงมาไหลลงมาเอาเคสอง โอ้โหน้องหน้าม่วงน้องหน้าม่วงอีกหนึ่งนะ โอ้โหดอกนี้สามร้อยยี่สิบ โอ้ยากมาก ตอนนี้หมุนเองแล้วนะ หมุนเองแล้วนะโอ้จะได้ไหมจะได้ถอนแสนสักครั้งไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุนเราเริ่มไหล กำไรก็เริ่มไหลไป เอา scatter ลงสี่ตัวจ้า มาลุ้นรอบสุดท้ายนะ scatter รอบนี้จะจ่ายให้เราไหม โอ้โห ว่าวไปรัวๆ โอ้ โอ้โห น้องว่าวรัวเลยนะทุกคนดอกนี้ หมุนสุดท้ายไปแล้วนะคะ โอ้โห โอ้ ได้มาแปดสิบแอดพอดีกว่า ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ เมื่อกี้ได้ถึง เก้าหมื่น กว่าแล้วนะ ตอนนี้ทุนกำไรเริ่มลดลงแล้วนะ มีสติก่อน รับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้แอดชูก้าด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน ขออนุญาตจากลาไปแล้ววันนี้ บ๊ายบายค่ะ